รีบช้า
ช้าช้าโอ้โห
โอ้ โห
ๆเอา
โอ้โห
ได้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 โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ โอ้ย โอ้
ว้าวหล่นไปสองตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่นไปสองตัว
อ่าลงไปสองตัวน้ำแข็งสามโล
หล่นไปสองตัวเมื่อกี้
ได้กุ้งสองโลน้ำแข็งสามโล โอเคลูกสู้ๆ
เปลี่ยนตรงอื่นมั่งก็ได้นะ มันอยู่ทั่วหมดเลยกุ้ง
อ่าหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อย
ยางยางคนท้ายๆก็ยังได้เมื่อวานโลกว่าได้หมด
ตักยังไงก็คุ้มค่ะ ต่อให้ได้น้อยมันก็โลขึ้นอยู่แล้ว
อ่าจ้วงเลยจ้วงเลย
โลหนึ่งก็คุ้มแล้ว
เพราะว่ามันเป็นกุ้งตัว
โอ้
โอ้
เยอะไหม
โหโอ้ยเกินเกินสองโลแล้ว โอ
ใส่เลย
้
โอ
ยรีบรีบวันนี้รีบ
้
มันล่วงหมดเลย
โลกว่าโลกว่า
สิบครับผมคุ้มแล้วคุ้ม
เบอร์สิบเบอร์สิบ
โลครึ่งก็ได้
ยังไงยังไงไม่ต่ำกว่าโลครึ่งครับ
โลครึ่งก็โอเคแล้ว เมื่อวานมีสถิติเท่าไหร่ครับคุณบีครับ
อ้าว
มาวางสถิติสามโลสามขีดครับ
สามโลสอง
เมื่อวานตักไปได้
โลสามขีดวันนี้ได้สี่โล
โอ้
โอ้โห
โอ้ได้ได้โอ้
วันนี้ได้แล้วสี่โล
โอ้โหคนนี้โอ้ยโอ้
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
โห
ฮ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ช่างเด้อช่างเด้อ
สองโลกว่า โอ้
โลเก้าครับ ขอบคุณครับ
โลเก้า
ขอบคุณมาก เอาแถมสองตัวได้สองโลพอดี
มาครับเชิญมาตักกันครับ
อ่า
ล้วงลึกๆ ใจเย็นๆ เอาขึ้นช้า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 ๆโอ้โหโอ้โห
อ่า ช้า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  โอ้ได้เยอะอยู่นะ
คุ้มแล้วครับ
ได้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 
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ได้อยู่ได้อยู่
คราวหน้าเตรียมใบเสร็จด้วยนะครับ
ครั้งหน้าเข้าใจกฎกติกาแล้วนะคร
ตักละร้อยันะคะ
บ
ตักละร้อย
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมมีเจตนาจะคืนกำไรให้ลูกค้า
โอ้โห เสียดายจัง เมื่อกี้ได้ตังค์เยอะ
รีบรีบต้องช้าช้า
อ่า
ช้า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 ที่ตรงนี้บ้างเนี่ยแถวเอาลงที่แถวเนี้ย
พยายามไปซื้อกุ้งที่บ้านมาซ้อมก่อน
สองบาทครับ
เอาเลยเอาเลย
เตรียมตังค์คนละร้อยนะครับ พอจ่ายเงินปุ๊บ
ๆโอ้โห
เอาจ้วงแล้ว
แล้วช้อน
โอ้โห
จ้วงแล้ว
โอ้โห
โอ้แมคโคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนนี้มีฝีมือ
แมคโคร แมคโครแมคโคร
โอ้โห เมื่อกี้เขากวานหม้ดเลยอะกิโล
โอ
โอ้โหใหญ่หล่นนะ
ร้อยร้อยไม่ใจ
ร้อยจ่ายตังค์
สองโล
เอากุ้งไปไม่จ่ายตังค์ไม่ได้นะ
สองโลสี่ครับ
สองโลสี่โอ
โอ้โหสองกิโล้สี่ขีด
สุดยอด.